คอมมานโด
สายสายเวทแบบดุดัน
คอมมานโดเขาเอาเหี้ยอะไรก่อนวะเหี้ย
ไม่ อ๋อ สกิล อุ้ยใครวะนะมาทัดเหรอแรงจัง
เฮ้ยเดี๋ยวดึงด้วย
ทำไมมันไม่ดึงวะ
เหี้ยบอดกันหน่อยก็ได้
มีแต่ตัวดึงตัวล็อกไอ้เหี้ยโอ้โห
ดูเราดิเหี้ยกีกี้เทแก๊งเทเลเทบบี้ไอ้สัตว์
แล้วก็ยืนยืนยืนอยู่เนี่ย กูอยู่นี่อยู่ตรงนี้
อยู่ที่นี่ อะฮะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันกดผิดเปล่าวะ
เหรอ
มันแฝดแล้วเหรอ
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอเค อือ
เฮ้ยมึงเอาคาตาให้ได้เว้ย เฮ้ยแต่ปีแทงปีแทงปีแทง ตัวอีกตัวนึงเพื่อนเฮ้ยเหี้ยมันได้ก่อนวะ มันได้ก่อนหรือเราได้ก่อนมันได้ก่อน
สี่ตัวไหม
เด็กไปล่างแล้วกัน
ใครมิด
ไม่รู้ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยกูไม่เล่นมิดเอาผิด
กูใช่ไหม
เฮ้ยมันจะแฟนแฟน
เอาไปไป ไม่ไหวว่ะคาตา
ผมไม่ไหวอะ แทงนะเว้ยไอ้เหี้ยกูให้มันไป เป็นขนมให้มันเล่นไอ้เหี้ย เดเมจกูโคตรตักต่อยอะ มีใครตายก็บนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราห้าสามแล้วอ่ะ
ใช่แต่เราไม่ได้สามตัวแรกไอ้เหี้ย
โอ้โดนดึงป้อม
อ้าวทำไมกูกดกระเป๋ามันไม่โยนวะ แล้วทีมันจะโยนกระเป๋าไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
มันมัน
ไอ้กูไม่ตายโอ้เฮีย ยิบตียิบตียิบตีแม่งตาย นี่ไงใครออกน้องเอื้อออกนั่นเอง
เน็ตกาก
เอ๊ะ
แต่มันเดินมา <laughs> ฮุกว่าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ทำไงให้โยนวะ
เอาตัวไหนก่อนดีวะ
เฮ้ยอย่าเลยวะก็อย่าเลย
ว้าวมีเข้าอุ้ยสามตัวไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
สามตัว กูลืมบอกมึงเว้ย
มันลงไปล่างกันสองตัวเลย
สามตัวไอ้เหี้ยอยู่ล่างอ่ะ
เฮ้ยมีฮิวด้วยวะเดียว
เออนั่นแหละเพื่อนสวย เออ เพื่อน เพื่อนเอื้อ มาแล้วอย่าเพิ่งตาย ไม่เอาอะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ตามกำแพงไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ยมันเยอะไอ้สัตว์มันมาสามตัวไอ้เหี้ย ยังไม่รู้เลยทำไงให้มาโดนมาโยนกระเป๋าวะเหี้ย เอาดีไอ้เหี้ย นี่เอากูไอ้สัตว์ นี่ซีรีส์ซีรีส์นี่ อะไรคาทัดวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอ๊ะมันทำไงให้มอนโดโยนกระเป๋าวะไอ้สัตว์
มันกระเป๋าอะไรวะ
skill สามมันอะ
อ๋อฟิลลี่มา
มันตีมได้เหี้ยแล้ว
แรกเลนเหรอวะ
<laughs> เอาตีกูแป๊บน้อง
เหี้ย
มันจะตายแล้วอ่ะเฮ้ยมันยิงกูหนึ่งได้
โอ้ยเหี้ยมันไปนู่นแล้วสัตว์เอา
ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ยล่ามึงนัวจังวะไอสัตว์มึงไม่คิดจะไปเลนอื่นกันบ้างเลยวะไอ้เหี้ย โอ้ ล่างเหี้ยอะไรเยอะแยะวะนะ พอดีเจอ skill ว่ะ
เฮ้ยช่วยบนด้วย
ไอ้เหี้ยมึงดูตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ย้ายมาล่างเยอะแยะไอ้สัตว์มึงจะย้ายมาหาพ่อองอะ
มีแบบนี้
skill กูกว่าจะเคลียร์ creep ได้แต่ละตัวไอ้สัตว์เออ
นี่เตะหน่อย มันตีมันยังไม่มาใช่ไหม สวย
พูดว่าอะไรให้กูฮิวให้ได้ปะ
ไออันติ
มันตีมันใช้ทำอะไร
ตีใช้
เอาเป็นอมตะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนลักตาย
มาจาก
อ๋อ
ใช้ตัวเอง
ในวงมันอะล่ะ
เพื่อนมันหมดเลย
ไม่ไม่อันติเอ้ยมาดิมาดิ
ไปเล่นอื่นบ้างไอ้เหี้ย
ไปเต็มเลย
ไปหลังหลังหลังคาตามมาหลัง
พอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน
ไปไม่ทัน เอาเลยเพื่อนไปแล้ว มาโดนมาแล้วจ้า มาเด้อเออเอามัน
เอาแม่งเอาแม่งไง มา
เออสวยเพื่อนกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลย กูไม่อยู่ล่างๆไอ้เหี้ยพ่อแม่งไอ้เหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
<laughs> ตัวล็อกตัวชาม
มาครบชุดไอ้เหี้ย
ไปไปล่าง
ไปเถอะ
เอ้ยนี่
เอาอะไรเหี้ย
มานี่มานี่
ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันเป็นโรคเวเลยวะ ไปด้วยเพื่อนกูไปด้วยกูไปด้วย
เอ้ยไม่เฟรม
โอ้กูตายปะ
เอ๊ะ
ไปตาย
เขาตามมา
มึงเอาใช้ตอนใกล้ตายเลยนี่
ไม่มาหรอกไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้สัตว์
ปากกระต่ายอะโอเค
นี่มาโดนกูนี่
ใช่ใช่เป็นอมตะแป๊บนึงไหม เอาให้เพื่อนก็ได้
แล้วเมื่อไหร่มันจะ
ได้แค่คนเดียว
เมื่อไหร่มันจะ แปลงร่างวะ
อ่าเวลเวลเวลเก้าเวลสิบสอง
ถอยบ้านถอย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  คอนโดเวเล็กเว้ย
เหมือนเหมือนโกลเด้นนะเพื่อนเวลาเคียวแบงหลัง อ๋อนี่เอา ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูกลับนะกูกลับนะ ไม่ไหว
ตันเวนเยอะๆเลยไอ้สัตว์
เหี้ยศัตรูคู่อาฆาตกูมาแล้วว่ะ
ก็เหี้ย
ลงไปกูลงไปนี่อาทิตย์สเตย์อาทิตย์สเตย์ไม่ตาย
ติดไปละ
ไม่รอกูเลยสัตว์
ให้ทำไงอะเพื่อน ระยะมันไกลเกิน
ไม่มีแต่ตัวไกลๆเหี้ย
ตันเวทเลย
ไม่ตาย
เดินดุ้มๆเลย
อุ้ยเหี้ย
นิกได้เว้ยนิก ทันเวต้องมาแล้ววะ
ไป
ยังเหลืออีกสี่ร้อยก็ได้ของแล้ว บายบายเพื่อน
โอ้เหี้ย
<laughs> แต่คือโมโดควยโตกูมาละ
กูแปลงร่างกูแปลงร่างแล้วเว้ยไอ้สัส
ใส่คอนเวิร์ตไปเตะหน้ามึง มาแล้วไอ้เฟรม
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็ใส่คอนเวิร์ตแล้วกูเก๊กท่าหนึ่งเว้ย
เออแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยา
เออเอาดิเอาดิ
อู้รักมันยี่สิบสามสิบสามแล้ววะ
อ่ะ
รับเขา
ไม่นะเออ
โอ้ยเหี้ยมันกด skill ตีป้อมแรงวะ
มึงเอารูนมาเว้ย
แต่กูต้องการไทยป้อมแบบนี้
อันต่อเลยนะ
เอาต่อเลยไหมเอาบนต่อเลยไหม
ต่ออยู่แล้วถามทำไม
โอ้ก็อันติไม่ทัน
ไอ้เหี้ยหัวโขกป้อม
ไม่รักมัน เวลเยอะอย่าง
กูชอบไอ้เหี้ย เอาหัวโขกป้อมไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
แข่งก็ได้นะไอ้เหี้ยเป็นกลางอ่ะ
เอาดิ
เอาเลยดิแตกตุ้ม
เฮ้ยนี่น้องเอื้อกูมาแล้ว แล้วมัน
คาตามาเฟรมเฟรมคาตามาไอ้เหี้ย
นี่
มาดิหนึ่งวีสามไอ้เหี้ยหนึ่งวีสามอ่ะมาดิไอ้เหี้ย
ไม่กลัวไม่กลัว เออเอาอีกเอาอีกเอาเอาเอา
เอาเว้ยเหี้ยหนึ่งวีสามอ่ะไอ้สัตว์
เอาดิไอ้สัตว์
เดี๋ยวตัวเองบอลบอลเอาได้ชนะเว้ย
<laughs>
นิดเดียวนิดเดียว
ตายเว้ยตายเว้ย
เฮ้ยกลับกลับ เอาป้าเอาป้าป้า สิบวิสิบวิเดี๋ยวขึ้นเลยเอารูนมาเว้ย
เหี้ยตัวหมด
ตีที่ตีที่
คลิปหมดคลิปหมดไอ้สัตว์ไม่ได้ไม่ได้
พอแล้ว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 กลับกลับกลับคุ้มแล้วเว้ย
เหี้ยอยู่เหมือนกันนะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ผมอยู่ผมอยู่ เราได้เยอะเลยนะเว้ย ไม่รู้กูแฟนเอาเลยอะ
แค่รู้เรื่องหนึ่งรูก็พอแล้วเว้ย
หึ
แค่รู้เรื่องหนึ่งรูก็พอแล้วเว้ย นี่ก็จะตาย สี่สี่
โอ้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหกัน
เหี้ยดึงเตะดึงต่อย ดึงต่อยดึงต่อย
เฮ้ยดักดักคนดักคนหลงดักคนหลง
มันมีบอร์ด
เอ้าไอ้เหี้ยมันมาดึงกูหลบ skill ด้วย
อยู่ดีดี โอ้โดนล็อกเลย
ใครอยู่หาดใหญ่
ไอ้เหี้ยดี
ไปช่วยมันนะครับ
<laughs> กูรอละ <laughs> กูรอละเพื่อน กูเดินแป๊บๆเดี๋ยวกูเลือดกูก็เต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ยซีรีส์ซีรีส์เห็นซีรีส์
อะไรอะไรละ ไม่กล้าเอากูหรอกเหี้ย เดินแป๊บๆเลือดกูเต็มแล้วแป๊บเดียว ไอ้รักมันจะกลับรักมันจะกลับ
เฮ้ยมันกลับมาเว้ยมันกลับมากันกูเฮียมาละ
เอาข้างเอากลาง เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่ skill ไม่เป็นไรเอากลางกันแหละ
โอ้ไป เฮ้ยตองแปดว่ะ
เฮ้ย อันนี้เข้าหลัง เฟรมเฟรม
ฮะ เออไม่น่าทันนะ เปิดเลย
เออโอ้โอ้เออเออเออโอ้มึงอะโอ้โห
เอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เอาดิเอาดิ ต่อดิเหี้ยต่อดิต่อดิไอ้สัตว์
แข็งแข็งนี่โดนโดนเพื่อนกูไปดิ
ตายซะ โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงสอยป้อมรวยวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เออเออเออเอาดิ
ทำเลนทำเลนเว้ย
ดันขึ้นมาเลยเว้ย เหี้ยนี่ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก อะไรเพื่อนสวย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ถอยก่อนเพื่อนกูเลือก
สาวมาเขา
ทาง
เอ้ยกูโดนลุม
สาวมา
<laughs> ไม่ลุมกู <laughs> อ่ะ
คาป้อมเลยเพื่อนกู
ไอ้ยังไม่เอาไม่ลงไอ้ยังตัวเดียวไม่เอากูไม่ลงทั้งตัว ของกูมาแล้วเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเว้ยมันกู
สัญญาไม่ทัน
อีแทง อีแทงเอามึงนะ โดนมันฮุกเลยเว้ย
ช้า
โอ้ดูมันวิ่งดิ มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
<laughs> เอาเหี้ยฮุกว่าว
สวนสวนนี่สวนสวนสวนแม่งเลยสวนแม่งเลย
สวนเลยสวนเลยสวนเลย
ไหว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 
เฮ้ยมันทุกอะไรไม่รู้
เออเอาฮุกว่าวไอ้เหี้ยโลกไอ้สัสไอ้เหี้ยโลก
โอ้เหี้ย
มันดูสายฟ้าลงเลย
โดนไฟ ขัด
มันโลกเว้ย
ดูสายฟ้าไอ้เนี่ย
skill ไอ้ skill มั่วเลยสัตว์
โอ้โหเหี้ย
ไอ้ skill มั่วเลยสัตว์โคตรโลกไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยสามทางแล้วว่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่ารน
ไอ้เหี้ยโลกจัด ไอ้กูมาแล้วเพื่อน โอโดในเว้ย
ตัวเหี้ยนี่แม่งเอาอย่างเรื่องเลยว่ะ
เอาไหมล่ะ เหลือกูห้าพันแล้วเหี้ยตอนนี้
เฮ้ยเหี้ยแม่งใส่ถุงมือด้วยบาลอน
บอลลอนหนาวเฮีย
หน้าหนาว
เราหนาวเราหนาว
อะไรใครเก็บดีก็เก็บไอ้เหี้ย
ไม่ใครเก็บเลยไม่ใครเก็บเลยไม่ใครเก็บดิ
เฮ้ยกดผิดไอ้เชี่ย โอ้ควย
เฮ้ยกูโดนล็อก
ระวังระวัง
ฝากขึ้นลิฟต์หน่อย
เออ
เอ้ย แรงมาก
<laughs> โคตรแรงไอ้เหี้ย
ฝากขึ้นลิฟต์หน่อยนะเพื่อน
เอา มาทำเหี้ยอะไร
กูกดผิด
ไปเพื่อน
ไปเลยเปม ไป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  ไอ้เหี้ยชนแบบไอ้เหี้ยตายเองนะมึง <laughs> ชนไอ้ชนแบบไอ้เหี้ยตายนี่คือจบไปนะ เออโอ้เหี้ยป้อมแหกเลยเหรอ
เอา
แรงจัด
ไอ้เหี้ยกูดูกูตีป้อม <laughs> ป้อมแหกเลยเหี้ยเอาดิ
วันนั้นวันนั้น
เอาดิ นี่มึงเห็นไหมปึ้งนี่มึงเห็นไหม <laughs> มึงไม่ออกมากูขู่นะเว้ยปึ้งนี่เว้ย
ยังไม่ได้เกิดกันแล้ว เออ
ปึ้ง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  กูไม่ลงแล้วไอ้เหี้ยเนี้ย ตัวโง่ๆไอ้เหี้ย แต่ damage กูน้อยจัด